ภาพมาทำบุญกันด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็ในช่วงที่น้องได้ถ่ายรูปอยู่ในขณะนี้ก็จะให้ทางด้านคุณฤดีได้
ยาวเลย ยาวเลย แบตไม่หมดไงเนี่ย
นะ
ต้อนรับพี่น้องอีกสักครึ่งชั่วโมงเชิญ
แบตไม่หมดเรื่องไงเนี่ย
หมดสิ
ครับ
ดับไปแล้วเนี่ย
วันนี้พรุ่งนี้นักร้องเต็มที่
เตรียมแบตเยอะ
ว่าไม่ได้เอาแค่นี้แล้ว แค่ต้นข้าวพอแล้ว อยู่ไกลขับบ้านก็ หลายชั่วโมง เดี๋ยว การกันไปอีกการ
โอเค
อ้าวเฮ้ยโบนัสไปดีกว่า
ใครนะ
โบนัสโบนัส
โดนัทน้องโดนัท
โบนัสโบนัส
โบนัส บอยไม้เนาะ
เนี่ยโบนัส
โอเคน้องโบนัส
ไม่ต้องคำไม่ต้องคำ
อุ้ยสดใสเหมือนกันเลยนะครับ
โบนัสโบนัสถ่ายวิดีโอพี่ถ่ายวิดีโอหน่อย
น้องโบนัสนะ
โบนัสโบนัส
โอ้หน้าตาดี
โบนัสร้องคนแรกเนี่ยร้องวันนี้
อืม
โบนัสจ้าโบนัส
โอเคโอเค
ดูกล้องดูลุงเนี่ยลุง
โอเค ลุง
เอาไปลุงแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ โบนัสแล้วก็ต้นข้าว
เป็นสาวขึ้นแล้วจากดูตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นสาวขึ้นแล้ว
อ่า สาวแล้ว
มาผมถ่ายหลายสดเลย
ครับ
ได้อ่ะลุงถ่ายโดนให้หน่อยนะถ่ายโบนัสให้หน่อยนะถ่ายรูปโบนัสให้หน่อย ถ่ายอะไรกันเดียวอ่ะถ่ายหน่อย
โดนัท
ครับผม
โดนัทกล้องพี่หน่อย
จะร้องเพลงวันนี้ร้องเพลงน้องโบนัสร้องเพลง มอยมาจะทำเด็ก
ขอบคุณมากคร
โตเป็นสาวแล้วโตเป็นัสาวแล้ว
บ โอเคผมสลับกล้องได้ น้องพักก็เหรอ
อ่ะ ถ่ายเหรอ
ยังไงน้องพักก็เหรอ backdrop ไหม
วันนั้นผมไลฟ์สดที่นี่
ได้รูปไปยัง
ยังเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย
จะถ่ายมา
ไม่ถ่ายเหรอ
ถ่ายสักรูป
ไม่ได้ถ่ายเนี่ย
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะมาที่ศาลาสุธรรมรักษ์แห่งนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายหลังเนี่ย
มาไหว้พระขอพรกันก่อนค่ะปิดทององค์หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อประทานพรหลวงพ่อประสบสุขและหลวงพ่อชนะมารค่ะนะขอเชิญได้เลยนะคะ
ไปไม่ถูกแล้ว ไปไหนอะ
เดี๋ยวถามคุณนิวก่อนก็ได้
เอาหนูจ๋าถ่ายกับลุงหน่อยแล้วถ่ายกับลุงหน่อยแล้ว ถ่ายกับลุงหน่อยนะ ฮะ เออ ถ่ายหนูถ่ายเนี่ยถ่ายลุงหน่อยนะ
เชิญด้านบนได้เลยค่ะธูปแผ่นทองดอกไม้นะคะรับได้เลยนะคะ คุณแม่เอาซะหน่อยมาจากอยุธยาเลยนะคะ รับธูปแผ่นทองดอกไม้นะคะไหว้พระขอพรพระด้านในก่อนได้นะคะปัจจัยใส่ตู้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะอย่าลืมหยิบพวงมาลัยไปด้วยนะคะพวงมาลัยไปไหว้พี่พึ่งด้านในนะคะ
ถ่ายรูปต่อโอเค
ไม่ถ่ายแล้วค่ะ
ทำแล้วใช่ไหม
กลับแล้วค่ะ
ตามตามตาม
ผมจะใส่รองเท้าทันแล้วมั้งเนี่ย
ตาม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 
ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยในค่ำคืนนี้นะในวันศุกร์ที่ 13 นะ 13 วันที่ 13 ของทุกปีนั้นจะมีการจัดงานรำลึกของการจากไปของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะก็เรียกได้ว่า 33 ปีของการจากไปของพี่ผึ้งนะคะ ก็ ยังจัดงานสวัสดีค่ะเดินมาติดต้นผ้าป่ากับดีเลยขอบคุณนะคะ เชิญได้เลยจ้า
ผลไม้แบน
แม่จ๋าติดต้นผ้าป่ากับหนูหน่อย คุณกับหนูเหรอเนี่ย จ้า
ไป
ค่ะเชิญด้านบนได้เลยนะคะไปเดินไหว้พระกันค่ะ แล้วค่อยไปเดินเที่ยวตามจุดต่างๆหรือว่าในงานนะคะ มีงานการค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เราได้เที่ยวได้ชมได้เลือกซื้อกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะ รู้สึกอร่อย แล้วก็รู้สึกว่าคนเยอะนะเดินเลือก ใช่กินไม่คุ้มกินน้อยไปหน่อยวัยชราอย่างเรากินบุฟเฟ่ต์ไม่คุ้มสู้เด็กไม่ได้
พอจะตาตีเลยนะ ตาตีเลยอ่ะ
เชิญด้านบนได้เลยค่ะคุณพี่ขาคุณแม่ขาเชิญด้านบนได้เลยนะคะ แม่จ๋าอนุโมทนาสาธุนะคะให้แม่สุขภาพแข็งแรงบุญรักษานะคะแม่ เชิญด้านบนได้เลยค่ะเดินไหว้พระเดินไหว้พระแล้วก็ทำบุญได้เลยนะคะ ด้านในนะจะมีถวายสังฆทานด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการทำบุญประจำวันเกิดด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะร่วมกันปิดทองนะคะแรงบุญแรงศรัทธาของเราวันนี้จะเป็นกฐินสามัคคีค่ะ ให้เราทุกคนนั้นร่วมกันนะสามัคคีกันเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนซ่อมแซมนะ กระเบื้องหลังคากระเบื้อง
พรุ่งนี้มาชมน้องต้นข้าวร้องเพลงนะพรุ่งนี้
ลุ้นดูทุกวันเลยดูทุกวันเลย
ฝากมาดูด้วยน้องต้นข้าวพรุ่งนี้ 2 ทุ่ม
กระเบื้อง
ร้องเหมือนพุ่มพวงเลย
ผุพังแล้วนะต้องซ่อมแซมแล้วนะคะปัจจัยของพวกเราด้วยค่ะคนละเล็กละน้อยช่วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเชิญด้านบนได้นะคะ แม่เดินได้ที่โต๊ะด้านหน้าได้เลยค่ะ
ไอ้แกก็ลงหรอกไม่รีบเดิน ไม่รีบเดินเดี๋ยวลงเนี่ย เดี๋ยวลงเนี่ยเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวลงนี่แล้วนะ พูดภาษาบางการแล้วเนาะ
ขอเจ้าภาพใครจะเป็นเจ้าภาพกิ่งไม้มงคลกับคุณพี่บ้างคะติดต้นผ้าป่ากันนะคะเดินชมผ่านแล้วอย่าผ่านเลยนะ ว่าพ่อไปผู้ชายยอด